ครับ สวัสดีครับท่านผู้ปกครองนักเรียน โรงเรียนบ้านร่องห้าที่รักทุกท่านครับ ช่วงนี้สถานการณ์ โควิดระบาดเป็นรอบที่2นะครับ เพราะนั้นทางโรงเรียนบ้านร่องห้า จึงจำเป็นจะต้อง สื่อสารและทำความเข้าใจกับท่านผู้ปกครองของนักเรียนทุกท่านนะครับ ซึ่ง คณะครูและบุคลากรทาง โรงเรียนนะครับได้ดำเนินการเตรียมความพร้อมแล้วก็ดำเนินการมาแล้วช่วงหนึ่งแล้วนะครับ เพราะนั้นส่วนหนึ่งตรงนี้นะครับอยากจะ ขอความร่วมมือกับท่านผู้ปกครองนักเรียนทุกท่านนะครับ ขอให้ความร่วมมือกับครูประจำชั้นและครูที่ปรึกษานะครับที่ได้ประสานงานกับท่านดังต่อไปนี้นะครับ ข้อที่1นะครับ ท่านแจ้งข้อมูล ในกลุ่มไลน์ของครูประจำชั้นนะครับว่า นักเรียนหรือเด็กในความปกครองท่าน มีความเสี่ยง ยังไงบ้างนะครับ เช่น มีญาติพี่น้องจากต่างจังหวัด ที่มาเดินทางมาในช่วงหยุดเทศกาลปีใหม่นะครับ ขอให้แจ้งข้อมูลให้ทราบด้วยนะครับ ทางครูจะ ขอความกรุณานะครับให้เด็กได้หยุดเรียน ซึ่งตรงนี้นะครับเรามี สิ่งอำนวยความสะดวกให้ระหว่างหยุดเรียนนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดรายละเอียดนะครับ ถ้าเด็กของท่านไม่มีความเสี่ยงในส่วนนี้นะครับ ท่าน ก็ให้เด็กเดินทางมาเรียนตามปกตินะครับ ซึ่งเรามีมาตรการตามที่โรงเรียนได้ประกาศไป ให้ท่านผู้ปกครองได้รับทราบแล้วนะครับ เช่นเราจะมีการ วัดอุณหภูมิสวมแมสตลอดเวลาในการเรียนการสอนนะครับ แล้วก็ล้างมือ ทุกๆชั่วโมงด้วยสบู่นะครับ ซึ่งโรงเรียนเราได้ทำมาตรการส่วนนี้ให้กับท่านผู้ปกครองได้รับทราบแล้วนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับท่านผู้ปกครองนะครับ คงจะให้ความร่วมมือกับโรงเรียนเป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งช่วงก่อนที่เราได้ดำเนินการนะครับ ถ้า มี ความเสี่ยงหรือมีมาตรการอื่นๆนะครับโรงเรียนจะแจ้งให้ทราบนะครับ ถ้า ในการเรียนต่างๆนะครับ ช่วงนี้เป็นภาคปกตินะครับ ซึ่งเราไม่สั่งปิดโรงเรียนนะครับ ส่วนเด็กที่ คุณครูนะครับขอความร่วมมือให้กับ ท่านผู้ปกครองนะครับ ให้หยุดที่มีความเสี่ยงนะครับ ให้หยุดเรียนนะครับ เรามี อาหารกลางวันนะครับ เราจะดำเนินการในเรื่องของการเบิกจ่ายเงินอาหารกลางวันให้เด็ก ถือว่าเด็กมาเรียนปกตินะครับ เวลาเรียนเนี่ย เราให้ ใส่เวลาเรียนให้นะครับ ไม่ถือว่าเป็นการขาดเรียนนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้ปกครองทุกท่านคงจะเข้าใจและก็ดำเนินการนะครับ ตามมาตรการที่โรงเรียนได้ขอความร่วมมือผ่านไปทางไลน์ของท่าน ด้วยความเคารพอย่างยิ่งนะครับ หากมีปัญหาหรืออะไรต่างๆครับ สอบถามได้นะครับ ทางคุณครูประจำชั้นที่ปรึกษาหรือที่ผมนะครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ 0982468692 ทุกเวลาครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ